ไรพ่อ
หมอลำขอเข้าวันนี้
สาวสาวสาวเขาไม่มอง ก็เราจน ไม่สนใจ
เฉลิมพลเฉลิมพล
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้พ่อดาวบ้านดอนเสาแห้ง
เฉลิมพลเฉลิมพล
ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย
เฉลิมพล
เฉลิมพลมาละคำ
สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้มันเสียงใหม่แล้วเมียนี่มันก็เต้นบ่เปลี่ยน สวัสดีครับพี่น้องอยู่หลังเวทีครับกับพวกเข้า
น้องสา
มากมายหลากหลายศิลปินครับวันนี้ มาเยี่ยมมายาม
มา
พ่อดาวบ้านดอนกันมา
เลยไม่อีก
จบแล้วครับผมลองได้ซ้ำนี้
พอวี่นะ
มันมาได้ไหนกันฮะ
เราอุกความตายบ่อายเบา แนวหลงหักเมียเขา
เสียงไงก็หัน เสียงไงก็หัน
เอาไหมบอกเมียเสียงยังไงก็ดีบอก
เสียงไงก็หัน
ก็ตายบ่อายบ่
เราอุกความตายบ่อายเบา แนวหลงหักเมียเขา มันอุกเอาในใจ ลานางเอ้ย
ไอ้ลองในซ้ำนี่แหละครับ แม่นในตอนนี้ล่ะ สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ท่ามกลาง
เอา ไอ้นั่นผู้บลอง
เอาไอ้เจมส์ถึงมาลองไอ้
วันนี้ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลาย
เออไปท่องโลกหน่อย
วันนี้เราไปท่องโลกแถวขั้วโลกเหนือ วันนี้อยู่กับ มาดี้ มากมายหลากหลายศิลปินกับพวกเราโอ้พระเจ้าวันนี้ทำให้ฝนตกทำให้บรรยากาศที่เปียกชื้น
มีทั้งน้องช้าง
ทำให้หำของพี่เจมส์ที่ชื้นแฉะ
โอ๊ย
บรรยากาศแบบนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนฟังเสียงนี้ แล้วทุกคนจะนอนหลับนะครับ นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักพลันเป็น
วันกู วันกูไปงานศพ
เพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำสวัสดีครับผมอาจารย์ยอด อยู่กับเรื่องเล่าชาวบ้านครับ วันนี้ เราอยู่กับเรื่องเล่าของมือกลอง
ผู้กองมันยัง
จานบิวชายมากลัก
เขาได้เข้ามาทำงานในแสงทองฟินแลนด์
เขาได้ก้าวล่วงเข้ามาทำงานในแสงทองฟินแลนด์ เขาได้มีความรักอยู่ทุกที่ทุกหนแห่งในโลกใบนี้
เรื่องบอลนะลองเพลงบอลบอลมาขึ้นถึงหัว
ฮะ
ลองเพลงบอลบอลเหมือนเศร้านี่
ไอ้ล่ะ
หัวบริการบ้านใหม่
โอ้เป็นร้องเพลงบอลบอล เอาแบบอาจารย์หยอดนะแม่เนาะ และอีกหนึ่งบุคคล ที่มีความสุข ลื่นลม
อ่ะพี่ลงนะ
อภิรมหมาย ก็คือบอสแพลว
ไม่ได้เจ๊บอลบอลไม่ได้ค่าตัวบ่เนาะบ่นี่
ผู้ที่ได้เสพกามอารมณ์อย่างทั้งคืน
ลองเพลงบอลบอล
บอลร้องเพลง
ร้องเพลงวอนวอนพี่น้องเอ้ย ได้ดูดดื่มกามอารมณ์อย่างสมใจ ลากออมเตียง ได้เงินบ่เนาะกู เพลงหยังขึ้นนี่เหรอ
แสงจันทร์กระจ่าง
เพลงไม่บอลเออไม่บอลนั่นล่ะ บอล
เดือนเพ็ญ ตัวเย็นเห็นอาราม
บอลกระด้างเอาปีใส่มึง
นภาแจ่มนวลดูงาม เย็นชื่นน้องยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมา ติดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคย
พอเขาจบตีมแล้วตาตาตาหมานแล้วมึงมื้อนี้
กองไฟ คุ้มภัยตายทั้งคอ
เปิดกำลังใจเนาะ
ไม่หมดดักทอ
แม่ค้าว่ามาสองกล่องนี่
จะเนยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า ส่งไป ให้แรงเข้า พัดให้ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับโดยสบาย สวัสดีครับพี่น้อง
ลองเล่นหรือลองดี
มันซื้อเพลงหยังเคยแม่เพลงนี้
คืออย่าง
เพลงหยังเอ้ยตอง
บักลองเพลงผู้ใหญ่บ้านนำจนเหี่ยวเหียบักห่า
แสงจันทร์
โมแมนแสงจันทร์แม่ซื้อเพลงหยังก่อน
ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจ
กันกินยังอยู่อ่ะ
ของ ข้านี้ไป
ชื่อเพลงอะไรรู้เพลง
บอกชาวล้านนา ให้เมืองไทยรู
จันเพนเหร้อ
ว่า
เดือนเพ็ญไหม
จันเพ็ญ จันเพ็ญเดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญ
จันเพ็ญอยู่บ่
มึงลองจบจากเพลงมา
ไม่ได้ลองโดนละแม่
เรียกว่าไปเดือนเพ็ญอำนวยพรนะ โอ้ยคนละคนค่ะ มาอุดหัวเดือนเพ็ญเดือนเดือนเพ็ญอำนวยพรกับเมียมึง
สรุปแล้วมึงลองจบจากเพลงบ่บักตา
มันไม่ได้เปิดเนี่ยแม่
บ่ได้เปิดเนี่ยแม่
ว่า
แม่บ่ได้ลองโดนมันกระหลงในเพลงนี้
ไอ้เมียนี่ลองน้ำจากเพลงในเปียง
อุ้ยเอาแม่
เอาอยู่บ่อาย
ใส่ข้าได้ตีบ บ่
<laughs>
โอเค
ออกออก ออกออก ออกออก
เอาตีฮอดมง มาคือเลยอะ
อย่างเข้าเดือนหก ฝนกระตกพลำพลำ กบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา
ไปได้ทุกปองนะมึงเนาะ
ฝนตกที่ไรคิดถึงควันใจ ของข้า แม่ดอกสโหนบานนา น้องเคยเรียกข้า
บักตาเอามาตีบให้หางเครื่องไงแล้วเนี่ย
บ่ดอกกระเดา อย่างเข้าเดือนหก ฝนกระตกปล่อยปล่อย หัวใจพี่ร้องโอยโอยคิดถึงแม่ดอกบานชา ฝนตกลงมาคิดถึงควันตาน้องเจ้า ไม่เจอหน้าน้องแม่เงา หรือลืมรักเราเสียแล้วแก้วตา ถามว่าฝนเอ๋ย ทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกคนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตา
ต้นไม้มากหลาย
ตอบว่าใจ ของข้า
มันได้เบิดเว้ยไอ้ไอ้
คิดถึงแก้วตาร้องไห้
มันบอกประจำเนี่ย อาจารย์ยอน ครับมันมันบังคับ ประจำทั้งรถแม่ไว้มูฟังทั้งรถเนี่ยมันไม่เอาเนี่ยนี่
เข้าเดือนหก ฝนกระตก
อยู่อยู่อยู่บนรถตลอดเลย
ปล่อยปล่อย
พูดว่าหัวตลอด
ที่ยัง
บักเต้ย
น้องยืน
มึงบังมึงเลยนะ
น้องทนปวดหัวใจ
ลักรู้ ฟังฟังฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลง
ฝนตกพำพำที่ยิ่งระกำมองไม่
นักเอกเอ็มวีมาดัน
ที่สอง
สั่นนั่งเนี่ย
นักเอกเอ็มวีมาดัน
นั่งนั่งมิวสิก
น้องจากพี่
นั่งนั่งมิวสิกนั่งนี่ดิ นั่งก่อน
เดือนหกเอ
นางเอกเอ็ม่วีบาดัน
ย ออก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 
เสียงก็ออกดัง
นางเอกเอ็มวีบาดัน
เฮ้ยนางเอกเอ็มวีไม่แม่ ตอนนี้ฝนกำลังตกแม่ตอนนี้กำลังหาครูผสมพันธุ์เลย
ร้องเพลงไรฝนเนี่ยจ้า
ไม่ยังหรอครับ
ร้องเพลงไรฝนเนี่ย
ลองเพลงไรฝนหมดไหมฮะ
แม่
เพลงอย่างนั้น ซื้อเพลงอะไร
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลง
โอ๊ย ห้าหก